สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพิ่งลงกลับจากเครื่อง มาเจอสภาพ ดูสิคะ โอ้ย จะลงมือตรงไหนก่อนดี ดูต้น โคแจก สุกินี่ เนาะ สุกินี่ พ่อเจ้าแม่เจ้าเอ้ย ก็ได้แต่ ฝากฝังลูกบอกช่วยรดน้ำหน่อยนะ ก็รดน้ำ ก็รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ดูผัก กวางตุ้งฮ่องเต้ ดูที่ ก็มันก็รดน้ำอย่างเดียวไม่มีใครตัดกินนะเนาะ ต้นมันใหญ่มากเลยดู เอาลงมานะคะ ดูค่ะ ใหญ่มาก ออกดอกแล้วด้วย เนี่ยต้องเก็บ ต้องเก็บต้องต้อง ต้องลงใหม่แล้วนะเนี่ยโอ้ยตาย นี่ค่ะต้น ต้นสลัด โอ้ยตายแล้ว สลัดข้าน้อย ไม่ได้กินอะไรเลย แต่ที่แน่ๆต้นครัวแจกได้แล้วนะคะ ได้ยอด ได้ดอกลูกอ่อนนี่ได้แกงแล้วเนี่ยเนี่ย จะแกง เย็นนี้คงแกงไม่ไหวแล้วนะ ยังเมื่อยอยู่เลย พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เราจะมาเก็บมาเคลียร์กัน มีหลายต้นมีหลายลูกนะอ่ะลูกนี้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวนะ ลูกนี้เหลืองนะ เพราะอะไรนะน่าจะเพราะอ่า มันมันมันแออัดอ่ะ ไอไอไอตัวผึ้งตัวแมลงอะไรมันผสมเกสรให้ไม่ได้เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวที่เนี่ยน่าจะมีหลายอยู่นะดู ดู เห็นแล้วก็หนักใจอยู่กว่าจะเก็บได้ เอ้านี่ผักชีลาวมาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้ยผักชีลาวจริงด้วยอ่ะ ว้าว ทางเหนือนะผักชีลาวมันแกงกับผักกาดอย่างเงี้ยอร่อยนะเอ๊ะ มาได้ยังไง โอ้ยแล้วมาต้นเดียวด้วยนะ ดูที่ โอ้ย มาต้นเดียวด้วยนะ แหม โอ้ยมาดูที่ เพื่อนๆดูที่แออัดอะไรกันขนาดนี้ ต้นสุกินี่อะเนาะมันต้องเว้นระยะด้วยตอนนั้นที่เราตอนที่ไปเมืองไทยอ่ะ มันยังต้นเล็กอยู่เราเรียงด้วยกันไอ้ไอ้นี่นะ น่าจะน้ำไม่ถึง ไอ้ลูกมันก็รดน้ำให้ ได้ขนาดไหนเราก็ต้องรู้อ่ะเนาะ โอ้โห เดี๋ยวนะเอาต้นนี้ออกมาอีกต้นหนึ่ง เนี่ย เราต้องโอ้โห ดูดิ เพื่อนๆ โอ้ยอันนี้ลูกนี้ใหญ่เลย ดูที่เนี่ย ไอ้นี่น่าจะเริ่มต้นๆเลยนะเนี่ย โอ้อันนี้แก่แล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ละ แต่ที่แน่ได้ยอดมาแกงเยอะเลย โอ้ร้อน ให้ดูทั่วๆนะคะ อืม อันนี้โหระพา โหระพาที่ลงลงเม็ดนะคะ มันบางต้นก็โตโต โตแล้วก็ใบใหญ่ แล้วก็ เนี่ยไอใบ ซูกินี่เนี่ยมันบังอยู่ เนี่ยเราต้องแยกย้ายแล้วนะเนี่ย และไอเนี่ยไอไอผักปังอ่ะดูดิ ไอ ไอใบ ซูกินี่มัน โห มันจะโตอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องยกย้ายขนาดใหญ่หลวงเลย อันนี้คือแตงนะฮะ แตง ที่ทำค้างให้เดี๋ยวนี้ แตงก็โตช้าอยู่ แต่ไอ้พวกนี้ของเมืองฝรั่งเนี่ยโตไว อย่างอย่าง อย่างผักกาดหอมอย่างเนี่ยสลัดเนี่ย มันเป็นของเมืองนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ซูกินี่ก็เป็นของเมืองนี้อยู่แล้ว แล้วก็ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ย กวางใช่ไหมกวางตุ้งฮ่องเต้ใช่ ผักหน้าหนาวอยู่แล้วใช่ แต่แตงนี่สิ แตงนี่จะช้าหน่อย แต่ก็ออกมา ร่มรื่นดูผักชี ตอนนั้นน่ะที่เอาเม็ดลงแล้วก็ มันไปไหนหมดแล้วมันก็เม็ดไม่งอกมีงอกอยู่ต้นเดียวแล้วก็เอามาปลูกดูดิดูต้นนั้นพอเอามาปลูกดูต้นมัน มาปลูกต้นเดียวโดดๆเลยนะเนี่ยไม่ได้หว่านนะเนี่ย ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ดูสิ โอ้ยตาย ผักชี ผักชีก็คงจะเก็บยอดกินแหละเพราะ ไปเมืองไทยรู้สึกว่ามีเม็ดผักชีด้วย ใช่ ดู กุ้ยช่ายนะคะ ดูกุ้ยช่ายนะคะ ต้นใหญ่แล้วเนาะเนี่ยกุ้ยช่ายบางต้นก็ใหญ่นะ เนี่ยบางต้นก็ใหญ่เนาะ เห็นไหม กุ้ยช่ายอันนี้อันนี้อันนี้ปีหลายปีก่อนนะ ใบเริ่มใหญ่แล้วนะไอ้ที่ลงวันนั้นที่เม็ดปีนี้เนี่ยนี่ เนี่ยเม็ดปีนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เอาออกก่อนนี่ไง โอ้ยเนาะ ไม่เห็นเนาะนี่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  เหมือนหญ้าเลยเอาออกมาก่อนเอาต้นต้นใหญ่ๆออกมาก่อน นี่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 เห็นไหมโฟกัสตรงนี้ นี่นี่นี่โอ้เล็กนะ พอปีหนึ่งได้มาอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนาะมาลงปีนี้ วันนี้ก็ร้อนอยู่นะ อากาศแต่มันดีกว่าเมืองไทยเยอะเลย โอเคนะคะ จะให้ดู ภาพรวมๆก่อน เห็นแล้ว งานข้าวงานหนักเลย ดู เต็มบ้านกระจก โอ้ยบ้านกระจกยิ่งเข้าไปใหญ่เลย อยากให้ดู โอ้ย เวียนหัวเวียนเก้าเลย เวลายังไม่ได้เนาะ โอ้ยบ้านกระจก ดูบ้านกระจกหน่อย ดูบ้านกระจกสิเพื่อนๆ คะน้าอะไรคะอะไรเป็น คะนองคะแนงโอ้ยตายจะเป็นลม ดูดิ คะน้าเนาะไม่มีดูคนดูแล อันนี้ก็คงตัดยอดไปกินได้อยู่ ซื้อคะน้าแบบกวางตุ้งแบบคะน้าแบบ โอ้อะไรเนี่ยแตงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ยดูสิเพื่อนๆ โอ้ยจะเป็นลมแตงก็ออกเยอะด้วยนะเนี่ยตอนนั้นที่เราไปเราก็เอาดินเกลี่ยไปเกลี่ยมาเนาะไม่รู้ดินอันไหนมีเม็ดอะไรมั่ง ดูไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่เอ่อ เอ่อ ที่เราเพาะชำอ่ะ เนี่ยเริ่มออกเนี่ยเริ่มเพาะชำอ่ะ เนี่ยตายกันหมดที่เพาะชำอ่ะนะดู เพราะเราไม่อยู่อะเนาะ เนี่ยตายหมดเพียบเลย แต่ไอ้ไอ้ที่เพาะชำที่มันอยู่ในร่มๆลื่นๆหน่อยเนี่ยได้ ได้สองต้นนะ ผักปังตอนนั้นนะผักปังตอนนั้นคือกระถางนี้นะเราใช้หว่านเมล็ดใช่ไหม เมล็ดอันไหนที่มันขึ้นมาพอเป็นต้นแบบเนี้ยเราก็แยกกระถางใช่ไหม แต่ไอไอพวกนี้เนี่ยดูที่ดูที่ที่มันเลื้อยลงมาเนี่ยเห็นไหม จากกระถางที่เราเพาะมันเลื้อยลงมา เห็นไหมอันนี้แตงนะคะเนี่ยแตง แตงนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่ไปอ่ะมันยังต้นเล็กมากมันแยกไม่ลงกระถางไม่ได้ก็ปล่อยมันแล้วมันมาขึ้นภายหลังไง พอมาขึ้นภายหลังโอ้ยพระเจ้า เนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ยเราจะต้อง อยู่ในบ้านเราก็ต้องผสมพันธุ์ให้ด้วยนะเนี่ย มีไหมดอกตัวผู้ไม่มีเลยมีแต่ดอกตัวเมีย เอาข้างนอกมาผสมแล้วเนี่ย โอ้ยจะเป็นลม ตายแล้วอะไรจะ โอ้มันขึ้นมาใหม่ดูดิเนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สองสามต้องแยกกระถางอีกแล้วเนี่ยเนี่ย ไอ้ไอ้นี่แยกไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยไอ้นี่ต้องปล่อยเลยตามเลยนะเนี่ย เอาไง โอเคนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยดูที่ ไอ้ที่ตอนนั้นเล็กอ่ะมันอยู่ข้างในบ้านไม่โตเลยเห็นไหม โอ้ยดูอันผักสลัดที่ผักเมืองเขาอ่ะ ตอนนั้นน่ะต้นเล็กแค่สองใบนะ เพราะมันลงกระถางยังไม่ได้ไงก็เลยใส่กระถางเล็กๆไว้แบบนี้ไง ตอนนี้เก็บไปทานได้แล้วนะเนี่ย โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ